สวัสดีค่ะ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะคะ เพราะว่าติดธุระสำคัญนะคะ ก็วันนี้จะมาติดตามผลกันนะคะ อันนี้คืองานที่โมเคลือบงานไว้ครั้งก่อนเนี่ยด้วยน้ำยาเคลือบตัวนี้ แล้วก็จะติดตามผลให้ดูว่าหลังจากเคลือบจะเป็นยังไงนะคะ นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ไม่แข็งมากแล้วก็ทรงดอกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เขาจะอยู่ทรงดีนะคะ อ่า ถ้าเป็นต่างหูเนี่ยคือเหมาะเลยเพราะว่ากลีบเขาจะไม่พับนะคะ เดี๋ยวโมจะเอาให้ดู นี่นะคะ อันนี้จะให้ดู อันนี้เราจับแบบเนี้ย ถ้าปกติเขาก็จะยุบเนาะ แต่ถ้าเป็นแบบนี้มันก็จะเอ่อเป็นทรงแบบนี้ดีนะคะ ปกติเขาก็จะงอไปแล้ว แต่นี้ก็จะอยู่แบบเนี้ย อันนี้คือโมเคลือบแข็งไม่เยอะนะคะ เพราะว่าใช้สเปรย์ฉีดบางๆเอานะคะ อันนี้จะจับให้ดูอย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดใครอยากได้แข็งเป๊กเลย มีลูกค้า มีลูกค้าเขาเล่าให้ฟังอยู่เหมือนกันว่า เอาไปฉีดแล้ว แข็งถูกใจมากเลยค่ะ ไปฉีดเป็นรูปใบไม้อะไรอย่างเงี้ย อัน อันนั้นเขาจะเอาแบบทาแล้วก็บางคนเขาก็เอาไปฉีดนะคะ ก็จะ แข็งดีจังเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าเป็นงานต่างหูก็จะดีหน่อย เพราะว่าเขาก็จะไม่ม้วนใบก็จะไม่ม้วนใบก็จะอยู่ทรงอะไรอย่างนี้นะ อย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ สีก็ไม่เพี้ยนมากเกินไปนะคะ <laughs> เสียงไอ้ตัวนกแก้วนกเมลอนมันร้องนะคะ สี อ่า เวลาฉีดแล้วเนี่ย สีเขาจะไม่เพี้ยนมากนะคะ เพราะทุนเดิมของตัวเนี้ยเขาคือสีขาวอยู่แล้ว พื้นฐานของตัวใหม่ที่โมถักเนี่ย อันนี้คือสีขาวนะคะ แล้วก็มาแต้มสีเอา พอเราเคลือบไปอย่างเงี้ยปุ๊บ สีเขาก็จะไม่ ไม่หลุดออกแล้วนะคะ สีก็จะอยู่อย่างนี้ แล้วถามว่าซักได้ไหม ซักได้นะคะ แต่ว่าเราไม่ควรแช่น้ำนานเกินไป คือเราซักแค่ผ่านๆ แล้วก็ไม่ได้ขยี้เกินไปนะคะ เพราะว่า โมเคลือบหน่อยเดียว ถ้าเราจะขยี้มันอาจจะยับเหมือนผ้าเนี่ยแหละค่ะ ก็จะซักได้ประมาณหนึ่งนะคะ ซักแค่ผ่านๆ ซักพอแบบ เวลาเขาซักงานฝีมือเนาะ เขาก็จะมีวิธีการซักของเขา ซึ่งโมก็ไม่แน่ใจว่าบางคนอาจจะซักไม่เหมือนกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็เอามาให้ดู เท่านี้ พอดีโมยุ่งกับงานงานงานของแม่นะคะ งานศพแม่ ก็เพิ่งจะได้ว่างมา อัดคลิปให้นะคะ ช่วงนี้จิตใจก็กำลังจะ อ่า จะปรับจูนจิตใจนิดนึงนะคะ ก็จะได้งานถักช้าบ้าง แล้วก็ ผลงานใหม่ๆก็ยังไม่ออกบ้างนะคะ <laughs> ช่วงนี้สะเทือนใจนิดนึงนะคะ ยังไงขอฝาก น้ำยาเคลือบอเนกประสงค์นะคะ ตัวนี้ อันนี้เป็นแบบขวดสเปรย์นะคะ ขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบมิลนะคะ แต่ถ้าเกิดใคร มีปัญหาก็คือเอ่อขวดสเปรย์เนี่ยเขาจะมีปัญหาอย่างหนึ่งว่าถ้าเราใช้ยังไม่หมด แล้วเราปิดฝาไม่สนิท หรือเราใช้ไปนานๆนะคะ อ่า ตัวจุกเนี่ยเขาอาจจะ ตันอุดตันได้นะคะ อาจจะทำให้ตัวเนี่ยตัวอ่าสเปรย์ฉีดไม่ออกเนี่ย มันก็จะต้องเปิดขวดแล้วก็ใช้แบบเป็นพู่กันผสมน้ำแทน ถ้าบางคนไม่อยากมีปัญหาในส่วนเนี้ย ถ้าคนแบบใช้แบบ เอาเก็บไว้ใช้นานๆอ่ะ โมแนะนำให้ใช้แบบขวดฝาเปิดดีกว่านะคะ มันจะมีทั้งฝาเปิดแล้วก็แบบสเปรย์ ถ้าแบบสเปรย์เนี่ยสำหรับคนที่อยากสะดวกใช้อย่างเงี้ย หรือไม่เราก็เอาหัวสเปรย์เนี่ยเอาขวดสเปรย์เนี่ยซื้อแยกเอาแล้วก็ซื้อฝาเปิดไปผสมน้ำเอาเองก็ได้นะคะ เพราะตัวนี้มันจะเป็นสูตรเข้มข้นนะคะ เข้มข้นมากอ่ะแบบฉีดแป๊บเดียวก็แข็งแล้วอะไรประมาณนี้ ใช้ดีเลยทีเดียว มีหลายราคามีหลายขนาดหลายราคานะคะ ก็สามารถ แชท Facebook มาสอบถามกันได้ค่ะว่า อ่า อันนี้ราคาเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวโมจะตอบให้ทางแชทนะคะ เพราะมีหลายราคา <laughs> โมโมจำราคาไม่ได้ตอนเนี้ย ก็เอาเป็นว่า อ่า แชทมาที่เพจไหม Missmo นี้ก็ได้ หรือ Facebook พัชยารี crochet ก็ได้นะคะ แล้วก็ฝากติดตาม YouTube พัชยารี crochet ไว้ด้วยนะคะ เวลามีข่าวสารอะไรอย่างนี้ก็จะมาอัปเดตให้ฟังนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ